สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Fit to you ค่ะวันนี้นี่นะคะก็ยังอยู่กับเราสองคนเช่นเคยเลยนะคะ
Fit to you ค่ะ อืม
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเราจะมีแบบแปลกไปจากในทุกๆครั้งอือฮึ
เออ ใช่แล้วค่ะเพราะว่า โอ้โฮ การเป็นผู้หญิงนะ นอกเหนือจากการจะมีสุขภาพที่ดี รวมไปถึงการห่างไกลป้องกันโรคแล้วเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
การมีบุคลิกภาพที่ดีจากเสื้อผ้าร่างกายที่เราสวมใส่เนี่ย นับว่าเป็นอะไรอีกหนึ่งวิธีที่จะสามารถเสริมสร้างให้บุคลิกของเรา รวมไปถึง โอ้โฮ ภาย ภาพลักษณ์ภายนอกภาพรวมเนี่ยดูดีขึ้นมาได้มากทีเดียวเลยค่ะ
ถูกต้องเลยนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะวันนี้เนี่ยเราจะมีอีกหนึ่งงานที่น่าสนใจมากๆเรียกได้ว่าแบบอนุรักษ์ความเป็นไทยด้วย
อืม ใช่ค่ะ อา
โดยใช้เรียกได้ว่าเป็นผ้าไหมดีกว่าเป็นเออถูกต้องเลยนั่นเองค่ะ
อืม ผ้าทออืมค่ะ
วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศงานอุตสาหกรรมผ้าทอซึ่งจัดขึ้นกันที่หอศิลปกรรมกรุงเทพนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
หรือว่าหอศิลป์กรุงเทพของเรานั่นเองนี่นะคะ เรียกได้ว่าภายในงานเนี่ยมีผลงานต่างๆ มากมายเกี่ยวกับผ้าทอคุณวิวคะ
อืม ใช่แล้วค่ะ รวมไปถึงนี่เลยค่ะ ได้พูดคุยกับผู้ที่มีความรู้ในด้านต่างๆค่ะ ที่สามารถ โอ้โฮ เขาเรียกได้ว่าผ้าทอปัจจุบันนี้เนี่ย ทำไมถึงมา adapt ใช้กับปัจจุบันเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ
ใช่เลยค่ะ
ปัจจุบันนี้เนี่ย โอ้โฮ คนจะชอบตามแฟชั่นกันมาก ซึ่งพาทำให้อุตสาหกรรมผ้าทอของบ้านเราเนี่ย เรียกได้ว่าซบเซากันมากค่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพเนี่ยได้กลับมาฟื้นฟู แล้วก็ทำให้ผ้าทอเนี่ยสามารถ in trend ได้อีกครั้งค่ะ โดยนี่เลยค่ะคุณเบลคะได้ร่วมพูดคุยกับนี่เลยค่ะ
ถูกต้องเลยค่ะ
ขอขออภัยค่ะ ได้ร่วมพูดคุยกับแบบท่านอาจารย์หลาย ๆ ท่านมาก ๆเรียกได้ว่ามีหลายแขนงอืม
เรียกได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญหลายแขนงมากๆเลยเกี่ยวกับผ้าทอของบ้านเรานั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวันขวัญพลจันทร์ค่ะ เป็นหัวหน้าหลักสูตร สื่อสารวิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยมหิดลนั่นเองค่ะ รวมไปถึงนี่เลยค่ะ อาจารย์สัญชัยเอื้อศิลป์ค่ะ คณบดีคณะดนตรีการแสดง มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ
ค่ะ
อาจารย์ปรุณหลบค่ะ พฤกษ์พีค่ะ อาจารย์ประจำภาคสาขาวิชาศิลปะและการออกแบบพัตราภรณ์คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ และท่านสุดท้ายค่ะ คุณชาตรีเท่งฮะ หัวหน้านักออกแบบสินค้าแฟชั่นยี่ห้อชัคคาลอนดอนนั่นเองค่ะ
ค่ะเป็นว่าตอนนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศพร้อมบทสัมภาษณ์รวมไปถึงนะคะเรามาดูแฟชั่นหรือว่าดีไซน์ผ้าทอสวยๆเก๋ๆบนแคทวอล์กกันด้วยค่ะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ครับคือคณะอุตสาหกรรมสิ่งทอนะครับเราเป็นสถานศึกษาที่เราจัดการเรียนการสอนทางด้านสิ่งทอและแฟชั่นมานานมากนะครับ สี่สิบ กว่าปีมาแล้วนะครับเราผ่านช่วงของการพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอมาตั้งแต่ยุคแรกเริ่มทดแทนการนำเข้า ยุคที่สองนี่เราจะเป็นยุคที่ ได้สิทธิทางการค้า แต่มาตอนนี้มันไม่ได้อย่างนั้นแล้วนะตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในยุคที่เราจะต้องครีเอทีฟต้องสร้างงานใหม่ๆคณะอุตสาหกรรมสิ่งทอก็เลยใช้ด้วยโครงสร้างเองด้วยด้วยเนื้อหาเนี่ย ส่วนหนึ่งเป็น engineering อีกส่วนหนึ่งเป็นดีไซน์ เราเอาทั้งสองส่วนเนี่ยมารวมกันแล้วก็ create สร้างงานใหม่ๆขึ้นมา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นในวันนี้หรือตั้งแต่เมื่อเช้าหรือว่าข้างล่างเองเนี่ยนะก็จะเป็นงานกิจกรรมที่นักศึกษาได้สร้างขึ้นมา เราก็อยากจะให้สิ่งพวกนี้ กระจายออกไปให้ให้ให้ทุกท่านได้ทราบว่าเราพยายามจะสร้างและพัฒนาอุตสาหกรรมทางด้านสิ่งทอและแฟชั่น คือเราเริ่มตั้งแต่ช่วงช่วงบ่ายวันนี้นะครับจะเป็นการบรรยายทางวิชาการ เรื่อง ง่ายๆที่น่าสนใจอย่างเช่นเรื่องเรื่อง เกี่ยวกับธรรมชาติเรื่องไหม ไหมป่าอีรี่ซิลเป็นยังไงมีความเป็นมายังไงการพัฒนาการใช้สีธรรมชาติซึ่งเป็นอีกมุมหนึ่งซึ่งมันณตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่เป็นอุตสาหกรรมหลักเรื่องของสีธรรมชาติแต่ว่ามันเป็นกิมมิคมันเป็นลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งที่มันจะมี value ที่มากมูลค่าเพิ่มมโหฬารเลยนะครับ พรุ่งนี้ เราก็จะมีงานเดินแฟชั่นโชว์ของนักศึกษา เป็นงานที่เขาผลิตหรือเขาทำขึ้นในคลาสของเขาเองนะในคอร์สที่เขาเรียนนั่นแหละ เอามาทำอาจจะมีถูกถูกผิดผิดบ้าง organize จัดเองทำเองทุกอย่างทั้งเครื่องเสียงทุกอย่างเราพยายามฝึกทำอย่างนี้ไปเพื่อให้นักศึกษาที่จบออกไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะ ไป implement ไป ทำลงไม้ลงมือทำเป็น hands on ทำได้เลย ส่วนวันอาทิตย์ ก็จะเป็นอีกงานหนึ่ง เราเรียกว่า เอฟ วี ที Fashion We Together ก็จะเป็นลักษณะของการ present งานของ สถาบันการศึกษาที่จัดการเรียนการสอนทางด้านสิ่งทอและแฟชั่นทุกๆปีเราก็จะมารวมกันแล้วก็ locate กันเป็นเจ้าภาพน่าสนใจมากครับขอเชิญทุกคนมาดู
สำหรับงานนิทรรศการนะคะเป็นของคณะอุตสาหกรรมสิ่งทอมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพค่ะก็ได้รวบรวมผลงานนะคะนักศึกษา ออกแบบทุกชั้นปีนะคะก็ไม่มีแต่เพียงเท่านั้นก็คือพูดถึงงานแฟชั่นโชว์ด้วยแล้วก็งานสิ่งทอด้วยเช่นเดียวกันในที่เดียวเลยค่ะคือของคณะเราเนี่ยจะเป็นครบวงจรทุก process นะคะตั้งแต่เส้นใยเส้นด้ายไปจนถึงแฟชั่นแล้วก็ ธุรกิจเลยด้วย เพราะฉะนั้นในนิทรรศการนะคะก็จะมีการบอกเล่าเกี่ยวกับภาพรวมทั้งหมดนี้ก็คือ Fashion Cycle นั่นเอง
ก็จะมีการปรับตัวให้เข้ากับกลุ่มผู้บริโภคกลุ่มใหม่อะนะฮะที่กำลังจะเกิดขึ้นตามแนวโน้มเทรนด์ที่จะเกิดขึ้นอีก หก แบบ ซึ่งเราก็จะมาพูดในงานทอล์กโชว์ในค่ำคืนนี้ครับ
คณะดนตรีและการแสดงมหาวิทยาลัยบูรพาที่ชลบุรีนะครับ ตัวตัวเองเนี่ยเชี่ยวชาญเรื่องจริงๆก็คือศิลปะการแสดง แต่ว่า โฟกัสลงไปหน่อยก็คือส่วนของดนตรีที่ใช้ในการแสดง ก็วันนี้คงได้มามาพูดมาคุยมามาแลกเปลี่ยนนะครับ ส่วนที่เอ๊ะจริง ๆ แล้วศาสตร์ดนตรีที่มันที่มันพยายามวิ่งหา แล้วก็เข้าไปเข้าไป ทำงานเชื่อมโยงกับกับตัวศาสตร์อื่นๆเนี่ยครับมันจะเป็นยังไงก็ก็คิดว่า น่าจะน่าจะสนุกมากสำหรับการพูดคุยในวันนี้ฮะ
มามาจากสายคนละครค่ะ คนทำละครเวทีทำหนังทำโทรทัศน์ ก็ตอนรู้หัวข้อก็งงๆเนาะว่ามันจะเกี่ยวอะไรกันนะ แต่ว่าพอพอนั่งนั่งฟัง brief ก็รู้สึกว่ามันมันมีลิงก์ที่เกี่ยวเนื่องกันในในแง่ที่ว่าจะเซิร์ฟพฤติกรรมผู้บริโภคยังไง แล้วก็ศิลปะกับแฟชั่นมันอยู่ร่วมกันได้ยังไงจ้ะ
ต่อไปก็คือเป็นเชี่ยวชาญด้านเทรนด์ค่ะ คาดการณ์เทรนด์ล่วงหน้าในด้านของแฟชั่น ก็คือแน่นอนเราก็ต้อง research ด้านผู้บริโภค แล้วทีเนี้ยเทรนด์นะมันไม่ได้แค่ใช้กับงานแฟชั่นอย่างเดียวแล้ว มันมีด้านสื่อ ด้านศิลปะแขนงอื่น ๆ อีกอะค่ะ ก็เลยมา ตีแผ่มุมมองด้าน luxury ว่า what defines luxury
ในส่วนผมเองผมก็มานำเสนอในด้านของงานโฆษณานะฮะว่าการโฆษณาแล้วก็การละครแล้วก็แฟชั่นเนี่ยมันก็จะมีจุดยืนที่เราจะไปพร้อมๆกันแล้วเราคงไม่ได้แยกกันเดินเราก็จะพยายามหาจุดยืนร่วมกันว่าต่อจากเนี้ยละครและแฟชั่นน่ะจะอยู่ร่วมกันยังไงครับ
ก็คืองานในครั้งนี้นะคะ ประเด็นหลักๆก็คือว่าที่สุดของผู้บริโภคเนี่ยมันคืออะไร เราเลยเริ่มต้นจากคำคำนี้ค่ะว่า luxury แล้วเรามา define กันสิว่าที่สุดในอนาคตจะเป็นไปได้ในแนวทางไหนบ้างอะค่ะสำหรับผู้ที่สนใจด้านเทรนด์และแนวโน้ม ในอนาคตอีก สอง ปีข้างหน้าว่าจะเป็นยังไง ผู้บริโภคจะมีทิศทางไปในแนวทางไหนอะค่ะก็ขอเชิญชวนให้เข้ามา รับฟังร่วมเสวนาในครั้งนี้อะค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแฟชั่นโชว์ดีๆนะคะ
อา
ที่มาจากภูมิปัญญาของคนไทยแล้วก็เด็กไทยแล้วก็รวมไปถึงนะคะ
อืม ใช่แล้วค่ะ
เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยแฟชั่นผ้าทอในบ้านเรา เริ่มที่จะจางหายไปด้วยถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆ
อืม
ที่มีการจัดกิจกรรมแบบนี้ขึ้นมาคุณวิวคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ รวมไปถึงนี่เลยค่ะ เขาเป็นการเหมือนกับสอนเด็กก่อนที่จะจบไปเนาะว่า
อืม
เพราะว่าภายในงานเนี่ยเขาบอกว่าเด็กๆเนี่ยจัดเองทั้งหมดเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าวันนี้ค่ะเด็กไทยของเราเนี่ยเก่งจริงๆค่ะ
โอ้โห
เอาเป็นว่าวันนี้นะ เอ่อ อุตสาหกรรมผ้าทอของเราเนี่ยคงจะไม่จางหายไปไหนค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ มีการอนุรักษ์จากเด็กรุ่นนี้อยู่ค่ะ
ถูกต้องเลยนั่นเองค่ะ แต่ว่าเบรกนี้นี่นะคะ เราพักเบรกกันสักครู่เดียวค่ะ เบรกหน้านี่นะคะ เอาใจคุณสาวๆกันนิดนึง เพราะว่าเราจะมีเรียกได้ว่าภาพบรรยากาศงานเปิดตัวคอลลาเจนที่เรียกได้ว่าเป็นคอลลาเจนจริงๆ
อืม ค่ะ
คุณวิวจ๋า
ถูกต้องค่ะ แต่ว่าจะเป็นคอลลาเจนแบรนด์ไหน แล้วก็จะมีประโยชน์อะไรบ้างนั้นเนี่ย ติดตามชมเบรกหน้าค่ะ
ค่ะ